วัดภูม่านฟ้าตั้งอยู่ที่อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นวัดที่มีพื้นที่การสร้างศาสนสถานอยู่บนพื้นที่จำนวนกว่า สองร้อย กว่าไร่ พื้นที่แห่งนี้ปัจจุบันเต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้างที่กำลังจะผุดขึ้น เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในไม่ช้า ปราสาทหินเมืองสีหนคร และเมื่อคล้ายคลึงจึงมีปัญหา เหล่าเพื่อนบ้านไม่พอใจพากันมาถล่ม ร้องเรียน ตรวจสอบ ให้เลิกสร้างซะ เพราะจะมาเลียนแบบโบราณสถานอันดับหนึ่งของฉันไม่ได้ มันไม่ใช่ มันไม่แฟร์ แต่วันนี้จะมาเปิดโลกให้ฟังกันนะครับ ว่าทำไมเขาว่าเลียนแบบ ทั้งๆที่เราไม่ได้เลียนแบบเขาเลย และบางคนก็ยังบอกว่าบางมุมก็แอบคล้ายอีกต่างหาก มันมีที่มาครับ และก็ยังมีผลการศึกษามายืนยัน ยันได้ระดับหน้าหงายเลยทีเดียวครับ ว่าทำไมสร้างออกมามันถึงคล้าย คล้ายเพราะอะไร เราไปฟังกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ รูปแบบการสร้างศาสนสถานที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ เป็นแบบจำลองที่เกิดขึ้นมาจากนิมิตของท่านเจ้าอาวาส ก็คือหลวงพ่อแดงหรือพระอาจารย์แดง ซึ่งเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงและมีคนเคารพนับหน้าถือตาจำนวนมาก ซึ่งเคยได้ฟังเรื่องราวของท่านมาว่า ท่านได้มาพำนักณสถานที่แห่งนี้ แล้วได้นิมิตเห็นว่าจะมีผู้มีบุญเต็มไปด้วยบารมีมาช่วยสร้างวัดและศาสนวัตถุให้มีความยิ่งใหญ่อลังการ เพื่อบูชาพุทธศาสนา และเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในอนาคต และแนวคิดของหลวงพ่อก็คือจะสร้างวัดแห่งนี้ให้เป็นเสมือนสถานที่ท่องเที่ยว และสิ่งก่อสร้างของที่แห่งนี้ส่วนใหญ่ก็สร้างมาจากหินทรายก้อนเบิ่มๆเท่านั้นเลยครับ มีการแกะสลักด้วยลวดลายสวยงามและอลังการมากๆ พูดง่ายๆก็คือปราสาทหินนั่นแหละครับ แล้วปราสาทหินก็คือปราสาทขอม ซึ่งการก่อสร้างก็ก่อขึ้นไปเป็นปราง เหมือนกับปราสาทขอมเลยครับ ทีนี้ก็มีเพื่อนบ้านมาเห็นเข้า เขาก็เลยไม่โอเคที่จะมาสร้างเลียนแบบนครวัดที่สุดแสนมหัศจรรย์ของพวกเขา แล้วทำไมต้องเป็นนครวัด ก็เพราะว่าปราสาทในสมัยนครวัดมีทรงเป็นพุ่มเหมือนดอกบัว ในแบบที่ปราสาทอื่นๆ เป็นทรงพุ่มแหลมขึ้นไป เป็นเหตุทำให้ที่ผ่านมามีกรณีเน็ตไอดอลชาวกัมพูชา โพสต์ข้อความว่าที่วัดแห่งนี้มีการก่อสร้างลอกเลียนแบบอาคารแบบนครวัด ซึ่งทำให้เกิดประเด็นร้อนแรงไปในโซเชียล และขยายออกไปอย่างรวดเร็ว จนเป็นเรื่องเป็นราวดราม่าใหญ่โตระดับประเทศ อย่างเช่น เขมรไปร้องต่อองค์การยูเนสโกให้ตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างนี้หน่อย เพราะมันคล้ายนครวัดมาก โดยช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงการสร้างปรางแรกๆเลยครับ เป็นรุ่นแรกที่มีด้วยกันสามองค์ ซึ่งถ้ามองตาเปล่าหรือก็ดูออกครับ ว่ามันไม่มีความเหมือนกับนครวัดเลย ก็งงว่าทำไมถึงโวยวาย เพราะปราสาทแบบนี้ที่ไทยมีเกลื่อนเลยครับ ทั้งพนมรุ้ง พิมาย พนมวัน ปรางสามยอด เขมรน่ะคงลืมไปว่าผู้สร้างนครวัดเป็นคนพิมาย และปราสาทพิมายก็สร้างขึ้นก่อนนครวัดซะอีก แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นนะสิครับ เพราะว่าทางเขมรก็แอบส่งสายมาตรวจสอบแบบลับๆ โดยไลฟ์สดผ่านคลิปวิดีโอที่โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียเป็นข่าวกันพักหนึ่ง ซึ่งทางเขมรก็ไม่รีรอนะครับ รีบออกจดหมายมาอุดปากชาวโซเชียลเขมรแบบจริงจังเลยนะครับ บอกว่าวัดภูม่านฟ้าไม่ได้สร้างเลียนแบบนครวัด จนเวลาผ่านไปเรื่องเหมือนจะเงียบครับ การก่อสร้างคืบหน้ามาก ปรางสามองค์ที่สร้างมาตอนแรก เอาไปเอามาก็ชักไม่เหมือนนครวัดไปซะอย่างนั้น จึงมาหาเป้าหมายใหม่ ก็คือระเบียงคดทางเข้าที่กำลังก่อสร้าง ย้ำอีกครั้งนะครับ นี่แค่ทางเข้านะครับ ใหญ่มาก ซึ่งทางเข้าอันนี้แหละครับ เป็นประเด็นใหม่ ชาวเน็ตเขมรก็เอาภาพมาเปรียบเทียบกัน แล้วก็ตะโกนประกาศบอกชาวโลกว่าไทยแลนด์มันเอาอีกแล้วนะ มันเลียนแบบนครวัดอีกแล้วนะ แต่คล้ายไหม ก็ต้องบอกว่าคล้ายครับ แต่คล้ายเพราะมีเหตุผลนะครับ อย่าเพิ่งวีนผมนะ ที่เห็นนี่คล้ายยอดปราสาทพิมายครับ แล้วพิมายเขาก็ไม่ได้แค่คล้ายนครวัดนะครับ เขาเป็นต้นแบบให้นครวัดเลยทีเดียว ตื่นเต้นแล้วใช่เปล่าครับ มันซับซ้อนกว่าที่คิด แต่เข้าใจไม่ยากครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันว่า วัดภูม่านฟ้าเลียนแบบพิมายทำไมถึงคล้ายนครวัด เรามาเริ่มรู้จักปราสาทหินพิมายกันก่อนนะครับ ปราสาทหินพิมายเริ่มสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง ราวพุทธศตวรรษที่สิบหก นั่นทำให้ปราสาทหินพิมายสร้างก่อนปราสาทพนมรุ้งและปราสาทนครวัดที่สร้างในสมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง และอาจเป็นต้นแบบให้กับปราสาททั้งสองแห่ง ถ้าลำดับง่ายๆนะครับ พระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งเคยอยู่บริเวณนี้มาก่อนครับ แต่เมื่อมาถึงในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่หก พระองค์ก็เข้ามายึดพื้นที่ พระเจ้าชัยวรมันที่หกนี่ก็คือโกลเด้นบอยนั่นเองครับ ที่เราเรียกว่ายึดพื้นที่เพื่อชิงราชสมบัตินั่นแหละครับ แล้วก็ตั้งตนเป็นกษัตริย์ และก่อตั้งตระกูลใหม่คือมหิทธรปุระ กษัตริย์องค์ต่อมาจากพระองค์ที่เรารู้จักกันดีก็คือพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง ที่สร้างปราสาทนครวัด คนนี้เป็นหลานครับ คนต่อมาที่ยิ่งใหญ่และรู้จักกันดีก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ผู้สร้างปราสาทบายน คนนี้ก็คือรุ่นเหลนครับ เพราะฉะนั้นสายวัฒนธรรมขอมที่ปกครองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอดีต ก็อยู่ที่เมืองพิมายมาก่อน นอกจากนี้ถ้าเราสังเกตเห็นผ้านุ่งที่ภาพทับหลังปราสาทพิมายนะครับ ที่เชื่อว่าภาพนี้เป็นพระโพธิสัตว์ไตรโลกยวิชัย เป็นภาพสะท้อนยุคสมัยของพิมายที่ชัดเจนมากๆ คือผ้านุ่งที่ชักชายออกมา เป็นแบบสั้นไม่ยาวเหมือนผ้านุ่งของปราสาทนครวัด ซึ่งการนุ่งแบบนครวัด เป็นการพัฒนาในสมัยหลังต่อจากสมัยของปราสาทหินพิมาย ปราสาทหินในแถบโตนเลนสาบมีการพัฒนามาตลอด กว่าจะเป็นปราสาทนครวัดก็หลายพันปีทีเดียวครับ ปราสาทหินพิมายนั้นเป็นแบบบาปวนตอนปลาย ต้นนครวัด ดูจากหน้าบันทับหลังที่เริ่มมีการสลักเป็นภาพเล่าเรื่องราวมากขึ้น และเศียรนาคที่กึ่งสวมกระบังหน้า ถ้าเป็นนครวัด เศียรนาคจะสวมกระบังหน้าเลยครับ ส่วนปราสาทพนมรุ้งมีการบูรณะต่อเนื่องกันมาหลายสมัย ตั้งแต่ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็มาสิ้นสุดในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด และปราสาทพนมรุ้งก็ได้ยิ่งใหญ่ถึงขีดสุดในสมัยพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด นเรนทราทิต เจ้านายแห่งราชวงศ์มหิทธรปุระที่ปกครองดินแดนแถบนี้ ซึ่งก็เป็นต้นตระกูลของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองผู้สร้างนครวัด และเขาว่ากันว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันด้วยนะครับ ซึ่งท่านเนี่ยก็ได้มาสร้างปราสาทแห่งนี้จนมีขนาดใหญ่โตสวยงามอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน และท่านก็ได้ทรงบำเพ็ญพรตเป็นโยคีณปราสาทพนมรุ้งแห่งนี้ รูปแบบทางสถาปัตยกรรมต่างๆ ก็เลยเป็นรูปแบบที่พัฒนาขึ้นมาจากปราสาทหินพิมาย ดูจากทับหลังหน้าบัน เศียรนาคที่สวมกระบังหน้า ลำตัวนาคที่วางไว้บนเสา และรูปทรงของปราสาทประธานที่มีความเป็นพุ่มมากขึ้น ซึ่งปราสาททั้งสองหลังมีความสัมพันธ์กัน โดยเฉพาะในด้านงานช่าง อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นช่างกลุ่มเดียวกัน หรืออาจจะมีความสัมพันธ์ในฐานะศิษย์กับอาจารย์ก็เป็นได้ครับ เพราะปราสาทแต่ละหลังถึงแม้จะเกิดขึ้นไล่เลี่ยกัน แต่ก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียว เพราะปราสาทหนึ่งหลังใช้เวลาในการสร้างนานมากๆ บางครั้งปราสาทหนึ่งหลังเนี่ยอาจเทียบเท่าชีวิตหนึ่งชีวิตของคนเลยนะครับเพราะเป็นโปรเจกต์ที่ต้องสร้างกันยาวนานมาก ดังนั้นช่างหนึ่งกลุ่มที่สร้างปราสาทก็ต้องอยู่เริ่มต้นจนจบโปรเจกต์ ยิ่งลวดลายเนี่ยแกะใครแกะมันรับผิดชอบกันคนละตำแหน่งเลยครับ เพราะรูปสลักแต่ละรูปเนี่ยมันไม่สามารถที่จะผิดพลาดได้เลย เพราะการสร้างปราสาทนั้นเขาจะวางโครงสร้างแล้วก่อเป็นรูปทรงแล้วจึงขัดผิวให้เนียนเรียบ แล้วจึงเริ่มสลักลวดลายเป็นขั้นตอนสุดท้ายนี่ยังไม่นับรวมงานไม้นะครับ ทั้งประตู ทั้งเพดาน งานก็ปราณีตมากๆ กว่าจะได้ปราสาทมาหนึ่งหลัง มันจึงยาวนานมากๆเลยครับ และวัดภูม่านฟ้าแห่งนี้นะครับ ถ้าใครต้องการที่จะเห็นงานก่อสร้าง ตั้งแต่เอาหินมาเรียง ขัดหน้าให้เรียบ แล้วก็สลักลาย วัดแห่งนี้มีให้ดูทุกขั้นตอนเลยนะครับ ซึ่งสมัยนี้ก็หาไม่ได้แล้วนะครับ การที่จะมาเห็นใครทำงานอะไรแบบนี้ กลับมาที่นครวัดต่อครับผม นครวัดเนี่ยได้เริ่มสร้างในกลางพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ในรัชสมัยของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง เพื่อบูชาแด่พระวิษณุ จึงถือได้ว่า สร้างเป็นหลังสุดท้ายจากสามหลังนี้ ปราสาทนครวัดถือเป็นจุดสูงสุดของศิลปะขอม การก่อสร้างปราสาทบนชั้นฐานมันพัฒนามานานมากแล้วในฝั่งโตนเลนสาบ ส่วนที่เชื่อว่าได้รับต้นแบบมาจากไทย แต่มีการสั่งสมฝีมือจนชำนาญมาก จนทำให้สร้างปราสาทใหญ่โตโออาได้เพราะช่างมีการชำนาญโดยการฝึกฝีมือสร้างปราสาทพิมาย ปราสาทพนมรุ้ง แล้วก็เอาฝีมือเทคนิคต่างๆ ไปประยุกต์ใช้กับปราสาทนครวัดนั่นเองครับ ยิ่งส่วนยอดปราสาทจะเห็นว่าเป็นทรงพุ่มแบบชัดเจน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เด่นของปราสาทในสมัยของพิมาย เพราะว่าในสมัยก่อนจะตั้งกลีบขนุนขึ้นเป็นแท่ง หรือเป็นปราสาทจำลอง ตั้งตามมุม โดยที่ไม่ทำกลีบขนุนสอบเข้าด้านในเหมือนกับพิมาย ทำให้ปราสาทพิมายโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง และเมื่อพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง ซึ่งเป็นลูกเป็นหลานคนพิมาย ได้ไปครองเมืองที่พระนคร ก็เอารูปแบบที่ตนชำนาญนั้นไปสร้างเป็นนครวัดนั่นเองครับ เหตุผลนี้ก็ทำให้ปราสาทในไทยน่ะส่วนใหญ่สร้างมาแล้วที่เลียนแบบพิมายก็จะเหมือนนครวัดทั้งสิ้นแหละครับ และปราสาทหินของวัดภูม่านฟ้านะครับ ส่วนใหญ่ปราสาทหินที่นี่จะเป็นการยำรวมทุกปราสาทที่มีในแผ่นดินไทย ที่รวมจุดเด่นผสมระหว่างสถาปัตยกรรมอินเดีย และยำใหญ่ด้วยแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมของปราสาทขอม หรือเทวาลัยต่างๆในประเทศไทยเช่น ปราสาทพนมรุ้ง ปราสาทพิมาย ปราสาทพนมวัน ปรางสามยอด ปราสาทนครหลวง สะดกก๊อกธม หรือแม้กระทั่งเจดีย์วัดเจ็ดยอดที่เชียงใหม่ ก็เอามามิกยำรวมเป็นปราสาทสีหนคร ไม่ได้ลอกเลียนแบบใครนะครับ เพราะบ้านเราเนี่ยก็มีเหมือนกัน พอรูปทรงปราสาทหลายๆแห่งก็จะคล้ายคลึงกันอยู่ แล้วซึ่งในประเทศไทยเองก็มีเป็นร้อยๆปราสาทนะครับ จึงไม่ใช่เป็นการเลียนแบบกัมพูชา โดยเฉพาะนครวัด อย่างไรก็ตาม ท่านเจ้าอาวาสท่านก็ได้เคยชี้แจงแล้วว่า การก่อสร้างเมืองสีหนคร เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการก่อสร้างปราสาทหินของคนในอดีต กับคนสมัยปัจจุบัน ซึ่งแตกต่างกันเพียงแค่เทคโนโลยีเท่านั้น ทั้งอยากให้เมืองสีหนครแห่งนี้ เป็นวัตถุที่สืบทอดได้เห็นถึงเจตนา และความศรัทธาของผู้มีจิตศรัทธาไปอย่างยาวนานถึง ห้าพัน ปี แต่ยืนยันนะครับ ว่ารูปแบบการก่อสร้างเกิดจากจินตนาการหรือนิมิตไม่ได้ลอกเลียนแบบมาจากสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง หลังจากการชี้แจงของท่านเจ้าอาวาสก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าประเด็นร้อนเรื่องราวของการเลียนแบบที่มีการเผยแพร่ไปนั้นจะเป็นยังไงต่อ แต่สำหรับผมเองเมื่อได้เดินทางไปเยี่ยมชมก็พบว่าสถานที่แห่งนี้มีความอลังการและใหญ่โตมาก ในอนาคตจะเป็นจุดที่สำคัญของนักท่องเที่ยวที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาจะเข้ามาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมาก แต่ก็คงต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปีเลยทีเดียวครับ ที่โครงการก่อสร้างนี้จะแล้วเสร็จให้พวกเราได้เห็นเป็นบุญตาบุญใจ เพราะมันจะยิ่งใหญ่มาก ที่เห็นนี่แค่ทางเข้านะครับ ยังไม่ถึงปรางประธานที่ยังไม่ขึ้นโครงเลยครับ บอกได้คำเดียวอลังการที่สุดเท่าที่เมืองไทยเคยสร้างมาแล้วล่ะครับ และในฐานะที่เราเป็นคนไทยคนหนึ่งที่เห็นความตั้งใจของผู้สร้างที่มีจิตศรัทธาอันแรงกล้า ก็คงต้องให้กำลังใจผู้มีส่วนเกี่ยวข้องให้ดำเนินการก่อสร้างศาสนวัตถุแห่งนี้ให้สำเร็จลุล่วงโดยที่ไม่มีปัญหาในเร็ววันครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ท่านใดที่มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน ถ้ามีอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวัดภูม่านฟ้าอีกกับผมก็จะมารายงานเป็นระยะระยะนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ